เฮ้ย ไงทุกคนผม ZT นะฮะก็ ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินทางไปยังเมืองปีนังนะครับซึ่ง โอ้โหไม่ได้มานานมากนะฮะแล้วก็เป็นการแบ็คแพ็คต่างประเทศในรอบหลายปีของผมด้วยนะครับผมก็ตื่นเต้นมากนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ปาดังเบซานะฮะ จ๊อบพาสปอร์ตฝั่งไทยมาแล้วก็กำลังเดินไปจะไปฝั่ง Malaysia นะก็มาดูว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับผมฝากติดตามด้วยนะ ใครเพิ่งมาดูครั้งแรกก็ <laughs> กด sub ให้ด้วยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราเดินต่อไปนะไป
รถไฟ
ครับผม
มันทีเดียวเลยเหรอ
Seorang. Apa? Ya. นี่เพื่อนๆ ตอนนี้ผมเจอ <laughs> เพื่อนใหม่นะอ๋อเขากำลังจะไปทำงานที่ Malaysia พอดีก็เลย มีโอกาสได้เข้าประเทศด้วยกันนะฮะ ชื่ออะไรนะ
ซอนครับซอน
ซอนนะฮะโอเคผม ZT นะ
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศเข้ามาก็ โอ้เหมือนฝนจะตกนะแต่น่าจะไม่ตกแล้วแหละ เมื่อกี้ผมจอบพาสปอร์ตนะทุกคน คือทางฝั่ง Malaysia เขาบอกว่าผมไม่ครบโดสนี่ตกใจเลยนะคือแบบนึกว่าจะได้กลับบ้านละ แต่เดี๋ยวอ๋อเช็คไปเช็คมาก็2โดสเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านมาด้วยดีนะโอเคเดี๋ยวเราหาทาง ไปที่รถไฟใช่ป่ะ แล้วก็นั่งรถไฟไปที่บัตเตอร์เวิร์ดนะฮะ See you.
Kita buka berapa bang? Di sini di Butterworth untuk pergi Butterworth.
Yeah. Okay.
Terima kasih lah.
Ya. โอเค ร้อนมาก เมื่อกี้เรานั่งแท็กซี่มาที่สถานีรถไฟนะ เพราะว่า มันเข้าทางด่านไม่ได้ มันยังปิดอยู่ ก็เลยนั่งแท็กซี่มานะสองคนกับซันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟเราต้องซื้อตั๋วไปบัตเตอร์เวิร์ธนะฮะ เพื่อนๆเนื่องด้วยเมื่อกี้เนี่ยค่าแท็กซี่ผมออกให้ซันก่อนนะ ดังนั้น พอถึงตอนซื้อ ticket เนี่ยทางซันก็ เขาก็จัดการให้ผมนะ โดยที่เขาจะไปซื้อฝั่งนู้นนะฮะที่มีตู้อยู่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะ จริงๆ ปีนังเนี่ยผมไปมาแล้วหลายรอบมากนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการไปด้วยตัวคนเดียวนะ ไป backpack อยู่ที่นั่นนะ ประมาณสัก 3 หรือ 4 วันหรือ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะฮะ โอเค อากาศร้อนมากเลยนะฮะ บาตังเบซา เราจะไปที่ เนี่ย บัตเตอร์เวิร์ด Thanks. โอเค ตอนนี้มารอที่ชานชาลานะฮะ ซึ่งรถไฟจะมาในอีกประมาณสัก 5:30ของเวลา Malaysia ตอนนี้ เวลา Malaysia 5 โมงเย็นนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ So hot right now. Wow. รถมาแล้ว รถไฟมาแล้วนะ โอเค เห็นไหม โอเค เดี๋ยวก็จะขึ้นรถไฟกันนะฮะ โอเค ใส่แมสแล้ว เตรียมตัวเดินทางนะฮะ สู่ สถานีบัตเตอร์เวิร์ด
Perhatian kepada tetamu KTM Komuter. Sila.
ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะ กำลังจะออกนะครับผม
Let us fight against COVID-19.
ตอนนี้เราถึงบัตเตอร์เวิร์ดแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลา Malaysia ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ใช่ เวลาเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงนะครับผม รถไฟ ตอนนี้คนอาสานพอดีนะ
ต่อไปแก้ว
Ini apa ni? Amin. Ayam goreng. Kuah ya. โอเคทุกคน เมื่อวานหลังจากที่ผมถ่ายนะฮะการเข้า Malaysia นะครับผม พอถึงช่วงกินข้าวเนี่ยนะแบตหมดนะครับผมก็เลยต้องตัดจบเพียงแค่นั้นนะแล้วก็ตอนนี้ เริ่มวันใหม่นะอีกเขาเรียกว่าอะไรวันใหม่อ่ะวันรุ่งขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ประมาณสักช่วงบ่ายแล้วนะ ตอนนี้ผมมาเดินคอมต้านะซึ่งเป็นห้างนะครับผมมาหาซื้ออุปกรณ์นิดนึงโอเคแล้วก็เดี๋ยว เอาเป็นว่าที่เหลือคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเมืองจอร์จทาวน์แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอข้ามถนนก่อน นี่ การจะข้ามถนนที่ Malaysia นะเขาให้กดอันนี้ด้วย นี่ เพื่อเป็นสัญญาณขอทางข้ามม้าลายนะดูดิ ว้าว ดู เดี๋ยวเราก็รอสัญญาณข้ามทางม้าลายเป็นสีเขียวนะเราก็จะข้ามได้นะครับผม โอเคตอนนี้สัญญาณเดินได้แล้วนะก็เราก็ข้ามมาเลยนะ โอเค ผมเดินมาเจอร้านตัดผมนะฮะซึ่งผมยาวพอดีเนี่ยผมว่าจะลองตัดนะแต่ว่า ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูด้านในเดี๋ยวไปลองถามดูนะ Bang, harga berapa bang? Gunting amat.
10.
10. Oh. 10 ringgit. เข้ามาด้านในนะฮะ Pinang saya mah tiga kali ya.
Hmm?
Saya mari Pinang tiga kali ya.
Tiga kali.
Ya.
Oh.
Like.
You mana?
Hmm?
Mana?
Apa?
Mana punya country?
Yeah.
From
From Thailand.
Thailand.
Yeah.
Oh. Tapi boleh tahu Melayu?
Ah?
Hmm?
Melayu.
Huh?
My home, rumah kita di saya tu boleh cakap Melayu.
Oh.
Yeah.
Duduk hotel.
Hmm?
Hotel.
Then Georgetown.
Duduk sini Penang.
Yeah.
Hotel.
Hotel Georgetown.
Oh ya.
Wow, good. สวยมากนะฮะ โอเค
Nah.
พี่จาก Malaysia นะที่ร้านตัดผม
Hmm.
Outside is a traffic jam. Kereta banyak bang.
Hmm.
หล่อไหมทุกคนสุดยอดมาก ตัดผมใน Malaysia ครั้งแรก โอเค ว้าว
Okay, all right.
โอเคทุกคนนี่เป็นไงบ้างหล่อป่ะตัดผมใน Malaysia ครั้งแรกในชีวิตนะ In my first time for gunting rambut in Malaysia. <laughs> Okay, bye bye. Oh, okay, bye bye.
Hello, bro.
Oh,
How are you?
have a good day. Bye bye bro, have a good day.
Okay, bye.
โอเคเดี๋ยวผมก็จะกลับที่นอนนะฮะ โอเคเป็นไงบ้างนะฮะนี่ตอนนี้ผมก็ออกมาจากร้านแล้วนะคือช่างตัดผมเนี่ยแบบ friendly มาก nice มากนะแบบชวนคุยหรือตอบทุกอย่างที่ผมถามนะแล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมาทำงานที่มาเลยนะเงินเยอะนะผมนี่ขำเลย <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินผมว่าน่าจะเดินกลับโฮสเทลแล้วแหละเดี๋ยวระหว่างทางกลับโฮสเทลเนี่ยผมเก็บบรรยากาศที่ปีนังให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ ระยะทางจากคอมต้าไปยังโฮสเทลของผมเนี่ยประมาณสัก2 กิโลได้ครับผมเดี๋ยวก็เดินเรื่อยๆชิวๆนะเราไม่ได้รีบมากนะครับผมไปข้ามถนนกันนะฮะโอเคเพื่อนๆที่เนี่ยพอเวลาเราให้สัญญาณที่จะข้ามทางม้าลายใช่ปะคือรถจะหยุดทันทีเว้ยแบบถึงแม้รถจะขับมาเร็วแค่ไหนแต่ถ้าสัญญาณดังปุ๊บคือแบบจอดเลยอะคือเมื่อกี้แบบจอดต่อหน้าผมนิดเดียวตอนนั้นอะสุดยอดมาก <laughs> ดีที่ไม่ชนนะแต่ว่าแบบหมายถึงว่าเขาจอดกระทันหันไงได้ยินเสียงปุ๊บก็เบรกทันทีเลยแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับปีนังเนี่ยนะไม่รู้ว่าเมืองอื่นในมาเลเป็นหรือเปล่านะแต่ที่ปีนังเนี่ยเวลาเขาขายของเสร็จเนี่ยร้านค้าอะไรต่างๆเขาจะเคลียร์ฟุตบาทคือสะอาดมากอะขยะแทบไม่มีเลยใช่มองดูแล้วแบบสบายตาเป็นใช่สบายตามาก โซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกเมืองเก่านะ อารมณ์คล้ายๆ street art ภูเก็ตเลยอะตรงนี้บอกเลย แล้วก็เมืองเก่าสงขลาก็คล้ายเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงนี้ร้านมันก็ยังปิดอยู่นะเนื่องจากโควิดนี่แหละ จริงๆอะตรงนี้ผมเคยมานะ ใช่มากับเพื่อนๆนานๆละ ผ่านมานานละ เดี๋ยวยังไงไอโซนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ให้ดูผ่านๆก่อนแล้วกันนะครับผม ว้าว นี่มัสยิดนี้ผมเคยมานะมัสยิดนี้ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาเมืองปีนังนะฮะ สำหรับใครจะปั่นจักรยานก็สามารถเช่ามาปั่นแถวนี้ได้เลยนะ เห็นปะ ดูบ้านเมืองนะฮะ นี่ ตอนขามาเนี่ยประมาณช่วงบ่ายนะคนยังไม่เยอะแต่นี้พอมันเป็นตอนเย็นเนี่ยตอนนี้เวลามาเลยประมาณเกือบเย็นโอ้เย็นมากแล้วแต่พอมันเป็นตอนเย็นเนี่ย คนเริ่มมาเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนไง ว้าว นี่ก็จะเป็นมัสยิดนะฮะเห็นป่ะ มัสยิดนะครับผม